2ตอวาไรตี้เปิดทริปใหม่หลังจากโควิดเริ่มซาซาลงแล้วนะครับ2ต่อพร้อมพาไปเที่ยวเหมือนเดิมครับ
นี่ขนาดป้ายหัวแล้วนะเนี่ย
ก่อนเดินทางนะครับก็ขอเดินเล่นกันก่อน ซึ่งทริปนี้2ต่อจะพาไปจังหวัดระนอง ไปเที่ยวและไปทำบุญกันครับ
อาตาต้อยสวัสดีท่านผู้ชมก่อนเลย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะกับรายการ2ตวาไรตี้ของเรานะคะท
อือหือ อืม
ริปนี้นะคะประเทศไทยเราก็ปลดล็อก
เปิดประเทศแล้วจะเต็มรูปแบบ
แล้ว เปิดประเทศแล้วเต็มรูปแบบนะคะแต่เพียงแต่ว่าก็ต้องกรอกไทยพาสนะคะแล้วก็ต้องมีฉีดวัคซีน
นะฮะ อ่าฮะ ค่ะ Thailand Pass แล้วก็วัคซีน
Thailand Pass ฉีดวัคซีนนะคะ
แล้วก็เดินทางไปไหนก็ได้เลย
ใช่ไม่ต้องกักตัวไม่ต้อง Test and Go แล้วนะคะท่านผู้ชมทริปนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมไปที่ระนองนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ลงประวัติไว้เฉยๆ ใช่ ไม่ต้อง Test and Go แล้วใช่ อ่าฮะ ทริปนี้เราจองไว้เป็นปีเลยนะ
เป็นปีแล้วค่ะเลื่อนแล้วเลื่อนอีกนะ
ตั้งแต่จะมีโควิดรอบสี่ก่อนรอบสี่แต่รอบสี่จบจนนี้รอบห้าจบแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
ต้องรีบมาก่อนนะท่านผู้ชม
ต้องรีบไปก่อนค่ะแล้วก็เที่ยวบินก็ยกเลิกไฟล์ประจำมากเลยนะคะ
อ่าฮะ ได้จะพาท่านผู้ชมไปดู
แต่เราก็ ไปดูนะคะแล้วก็จะไปที่เกาะพยอม
พยายาม
พะยามเขาบอกที่นี่สวยมาก
อ่า แหมบอกก่อนเลยไม่ตื่นเต้นเลย
ไม่ได้หรอกเพราะจริงๆระยองเป็นเมืองเล็กไม่ได้ค่อยมีอะไรมากนะคะแต่จริงๆทริปนี้เราก็ไปบริจาคด้วยนะคะ
อืม อ่าฮะ ค่ะ อืมตามคอนเซปต์
ทางบริษัททางผู้สนับสนุนรายการเราก็ไปบริจาคของให้กับโรงพยาบาลนะคะ
อ่า อืม อ่า ค่ะโอเคเดี๋ยวเจอตามไปนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเจอกันที่ระนองค่ะ
โอเค
เดี๋ยวตาม2ต่อไปเที่ยวทริปนี้ที่ระนองกันครับ
ตอนนี้เรามาถึงอะไรแล้วพี่ต้อย
ตอนนี้นะคะเรามาถึงบาร์ล็อก
ถึงจังหวัดระนองแล้ว
ระนอง
จังหวัดนี้มีความขวัญว่า
มีคำขวัญฝนแปดแดดสี่นะคะ
ฝนแปดแดดสี่ นะฮะ ใช่ก็มาถึงแล้วจะแวะทานข้าวที่ร้านบาร็อก
บาร์ล็อกร้านบาร์ล็อกเนี่ยนะคะท่านผู้ชมเขาจะเป็นแบบมีที่พัก
อ่า อืม อ่า
อันนี้ก็คือจะเป็นแบบที่พักแต่เขา
ที่มีห้องใต้หลังคาด้วยใช่ไหมที่เมื่อกี้บอก
คือ
ต้องปีนขึ้นไป
มีชั้นหนึ่งกับชั้นสองเหมือนที่เราไปพักที่อะไรนะ
อืม
อัมพวาเอ้ยไม่ใช่อัมพวา
บลูสกาย
ไม่ใช่
เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์
ที่ไหน
ที่ตรงวัดที่เราไปทำบุญน่ะ ที่พิลินน่ะ
จังหวัดอะไรอ่ะอ๋อรู้แล้วที่อัมพวา
ที่อัมพวา
อ่าอ่าอ่าโอเค
ที่ฉันบอกว่าฉันนอนแล้วแบบเหมือนแบบมีคน
อืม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 
เขย่าเตียงตลอดเวลา
เอ้ยชื่ออะไรดินอะไรพวาพวาใช่ไหมเออโอเคได้
นั่นแหละจำไม่ได้แล้ว
อร่อยเปล่าไม่รู้นะร้านนี้นะ
แล้วเขาก็จะมีร้านเป็นร้านกาแฟ
นะฮะเดี๋ยวให้ดู
กับร้านอาหาร
ชื่อร้านบาโลกนะครับ ร้านสวยครับ พอต้อยทางเข้าอยู่ไหน ทางเข้าอยู่ไหนฝั่งนู้นเหรอเออโอเคไป ไปนำไป มัวเลยอ่ะกระจกไอ้วิดีโอ เดี๋ยวต้องเช็ดน้ำ
ร้านสวยๆแห่งนี้นะครับมีชื่อว่าร้านบารอกเลอคาเฟ่จังหวัดระนองครับ
อืม น้องตักอะไรไข่เจียว แล้วก็นั่นอะไรหมู ยำหมู อ๋อหมูผัดหมูกะปิ อันนี้แกงเหลืองป่ะ โอเค
ลมมังว้าย
แล้วนู่นอะไรพี่หน่องได้พี่หน่องน้ำพริกอะไร
น้ำพริกมะขามไหม
อ๋อน้ำพริกมะขาม
อันนี้หมูทอด
โอเค อาจจะต้องลองชิมดูซิอร่อยไหม
ต้องกินอะไรที่มันไม่เผ็ด
นี่ไงไข่เจียวไง
ไข่เจียวครับผม
เอานี่แล้วกัน ขอใช้นี่ก่อนนะเพราะยังไม่ได้ใช้
อืม น้องเดี๋ยวขอช้อนกลางด้วยนะ ขอช้อนกลาง
ลืมถอดแมสค่ะ
อืม
เดี๋ยวจะทะลุแมส
อืม
อืม
อร่อยใช่ไหม
พอนิ่มโอเค
อ่า
ถ้าร้อนกว่านี้
อ่าครับขอนิดเดียวนะ ร้านเขาสวยนะ
ร้านสวยร้าน
อืมสวย
มันเป็นหน้าธรรมชาติระบายอากาศ
ป้าหน่องกินแกงเหลืองยังเผ็ดไหม
ค่ะกำลังจะรอ
ป้าหน่องลองกินดูซิเพราะต่อต้อยกินเผ็ดไม่ได้
ใช้ได้เหมือนกับกรุงเทพ
อืมไม่เผ็ดมากใช่ไหมอืมโอเค นะครับนี่ก็เป็นมื้อแรกที่ระนองนะ เสร็จจากนี้เราไปไหนต่อตามเรามานะครับท่านผู้ชม
ไปโรงพยาบาล
ไปทำ
เราไปทำบุญใช่ไหม
ไปบริจาค
เดี๋ยวไปไหนต่อเราได้
ไปบริจาค
อืม
ที่โรงพยาบาล
อืมโอเค
แต่ไม่รู้ชื่ออะไร
ของคาวแล้วตอนนี้ก็เป็นของหวาน นะครับ เค้กมะพร้าวสีขาว เค้กส้ม แล้วก็นี่ก็เค้กกล้วย เค้กกล้วยหอม น้องนี่เรียกว่าเค้กกล้วยหอมหรือเรียกว่าอะไร banana อะไร อ๋อ banana caramel cream นะครับ
เอาจาน
ขอจานแบ่ง5ใบ
โอ้โหจะไม่หลายอย่างจัง
บอกท่านผู้ชมแล้วว่าสีขาวเค้กมะพร้าว
อืม
เค้กส้ม
อืม
แล้วก็ banana caramel cream
อืม
ลองชิมดู แต่ท่าทางก็น่ากินนะเพราะเนื้อก็ดูนุ่มๆเนื้อก็น่าจะเป็น sponge นะครับท่าน เห็นป่ะนะเนื้อดูนุ่มๆ
ไม่หน่องแล้วจะชอบ
มาดีละ
ลองเค้กส้ม
ออกหวานหวาน แต่ชอบของโอเคนะ
ลอง banana caramel cream
อืมหรอชอบหวานเจี๊ยบ
หวานใช่ไหม นะครับนี่ก็เป็นร้านบาร็อกนะคะ มีที่พักด้วยนะ
ใช่
ถ้าใครชอบที่พักสไตล์ยุโรปที่มีบ้านใต้หลังคานะครับก็มาได้นะครับบาร็อกระนอง ตกร้านก็สวยด้านล่างเขาก็มีพวกกาแฟเค้กขายนะ
ใช่
มีร้านน่ารัก ชื่อร้านอะไรคะ ชื่อร้านอะไรคะ
บอลโค
บาโลกบาโลก
บาโล บาโลโค ลงมาแล้วไปขายข้างหลังแล้ว
สวย นี่ขายเค้กด้วยนะครับก็มีกาแฟ เค้กที่นี่ทำเองป่ะคะ นะเค้กเต็มเลยต่อต้อยดูสิ
นี่เป็นเค้กไอศครีม
เค้กไอติมเค้กเค้กไอศครีม แล้วเสร็จจากนี้เราไปไหนต่อครับ
ไปโรงพยาบาล
โอเคไป
อิ่มจากมื้อนี้แล้ว2ต่อจะไปทำบุญมอบของกันที่โรงพยาบาลกันต่อครับ
ต่อต้อยบอกหน่อยอยู่ไหนคะ
ตอนนี้มาอยู่ที่โรงพยาบาล
ละอุ่น
ละอุ่น
มาทำอะไรคะ
มาบริจาคเงิน
เครื่องมือแพทย์
ตอนนั้นเราบริจาคเครื่องออกซิเจนไปแล้ว
ใช่
ค่ะ
ตอนนี้2ต่อและมูลนิธิวงเจริญศิลป์มากันที่โรงพยาบาลละอุ่นกันแล้วนะครับ เพื่อที่จะมามอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับทางโรงพยาบาลครับ
คนไข้หรือชาวบ้านของอำเภอละอุ่นนะครับ ก็จะมีรายการตามนี้ครับต่อเลยครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้อบและส่งต่อทารกและคลอดนะครับ ซึ่งจะอยู่ในห้องคลอดนะครับ ก็ได้ใช้สำหรับการส่งต่อผู้ป่วยแล้วนะครับ อันนี้นะครับ ต่อเลยครับ2ก็คือจะเป็นเรื่องของเครื่องกระตุ้นกล้ามเนื้อหัวใจไฟฟ้าและอัลตราซาวด์นี่อยู่ห้องกายภาพบำบัดครับ ก็น้องก็ใช้งานอยู่ครับ ใช้มาประมาณปีกับ2ปีแล้วบางทีสภาพอาจจะมันใช้งานซ้ำไปซ้ำมานะครับ อาจจะยังไม่ได้ใหม่มากนะครับ ต่อเลยครับ อันนี้เป็นเครื่องติดตามการทำงานของหัวใจและสัญญาณชีพนะครับ ที่เราได้รับมาจากห้องคลอดไว้ในห้องคลอดกับห้องหอผู้ป่วยในครับ ต่อเลยครับ อันนี้เป็นเครื่องปั่นปัสสาวะอยู่ห้องแลบครับเข้ากระจายไปเกือบทุกหน้างานครับที่จะเป็นต้องใช้ต่อเลยครับ นะครับ เครื่องช่วยชีวิตทารกแรกเกิดในภาวะขาดออกซิเจนนะครับ อยู่ที่ห้องคลอดครับ นะครับ ต่อเลยครับ ก็เตียงผู้ป่วยนะครับ ตอนนี้ก็ รู้สึกคนไข้ก็ยังใช้อยู่นะครับ นอนอยู่นะครับ ในวอร์ดน่าจะเป็นวอร์ดหญิงนะครับ ตอนนี้นะครับ ต่อเลยครับ ครับ ก็คงใช้เวลานำเสนอตัวตนของโรงพยาบาลให้เห็นนะครับ จริงๆโรงพยาบาลละอุ่นเรามีสโลแกนว่าครอบครัวละอุ่นอบอุ่นเสมอ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราเน้นแล้วก็ให้ วางเป้าหมายเรื่องของการที่เราจะพัฒนาโรงพยาบาลเพื่อให้ชาวละอุ่นเนี่ยมีสุขภาพดีนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ
ดิฉันในนามตัวแทนมูลนิธิวงศ์เจริญศิลป์และบริษัทเจริญศิลป์แอสเซทจำกัดนะคะ ร่วมกับคณะผู้ร่วมเดินทางในครั้งนี้นะคะ รู้สึกเป็นเกียรติและก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มอบครุภัณฑ์ และเตียงผู้ป่วยให้กับโรงพยาบาลละอุ่นนะคะ ซึ่งครั้งแรกเนี่ยตอนแรกเนี่ยตั้งใจจะบริจาคที่ภูเก็ต นะคะ แต่พอดีเจตที่อยู่ละอุ่นบอกว่าภูเก็ตอะ โรงพยาบาลเขาพร้อมแล้วส่วนใหญ่ <laughs> ผมอยู่ละอุ่นผมรู้มันแบบลำบากก็บอกโอเคโอเคงั้นมาละอุ่นกัน นะคะ ก็เลยคุยกับสสเอสสเอก็ ดูแลเป็นอย่างดีนะคะ ช่วยประสานงานให้ก็ขอขอบคุณสสเอวินอย่างยิ่งเลย ที่ดูแลแล้วก็ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดก็เป็นคนชลบุรี
ครับ
โรงงานก็อยู่ชลบุรี
อ๋อ
<laughs> อยู่มา 30 ปีแล้วแถวบ้านบึง
อยู่ อ๋อผมเรียนอยู่ที่พนัสพิทยาคารครับ
อ๋อ
แต่บ้านก็อยู่รอยต่อนะฮะเส้น331
อ๋อเส้น331เหรอคะ
ครับบ้านบึงก็แม่ก็อยู่ <laughs> ครับ
โซนนั้น ค่ะ ก็รู้สึกดีใจว่าก็ผูกพันกันนะคะใน
บางแสน
วันเกิด ก็ รู้สึกดีใจที่ได้มอบครุภัณฑ์ให้กับเด็กแรกเกิดส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของเด็กใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ ก็ดีให้เขาเติบโตได้มีชีวิตเพราะตอนนี้ประชากรน้อยค่ะ เด็กแรกเกิด <laughs> น้อยลงนะคะ ก็รู้สึกดีใจ แล้วก็ใน วิกฤตโควิดเรานัดกันตั้งแต่ปี 63 ใช่ไหมคะ คุณหมอก็ไม่ได้มาก็ปี 65 ก็รู้สึก ยังดีที่ได้มาร่วม ตอนแรกเนี่ยจะมาตั้งแต่จริงๆมาเมื่อไหร่นะคุณพัฒน์พรุ่งนี้เนาะแต่โดนสายการบิน
ใช่ครับ
ยกเลิก ก็เลยทำให้คุณหมอและทีมงานบุคลากรทางการแพทย์ต้องมาทำงานในวันนี้ <laughs> ก็รู้สึก นะคะพอดีเครื่องบินเปลี่ยนนิดหน่อย นะคะ แล้วก็ในนามมูลนิธิวงศ์เจริญศิลป์ ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีส่วนร่วมกับโรงพยาบาลละอุ่นจังหวัดระนองนะคะ แล้วก็ถ้า ต้องการ อุปกรณ์ทางการแพทย์เพิ่มหรืออะไรตามที่ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมีความประสงค์ก็ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้างคะดีใจไหม ชื่นใจเนอะ
ค่ะ ชื่นใจนะคะก็
ใช่
โรงพยาบาล
อ่าฮะ
แรกก็ เสร็จสิ้นแล้วนะคะ
ใช่
บริจาคไปเมื่อ2 ปีที่แล้วเพิ่งมา
อืม เดี๋ยวก็มี
คือของแล้วเราส่งมาแล้ว แต่เพิ่งมามอบให้ในวันนี้นะคะ
ใช่ ทำพิธีมอบเป็นทางการหน่อยนึง
ก็ทางโรงพยาบาลเขาก็ได้ใช้ เพราะว่าจริงๆเป็นโรงพยาบาลเล็ก
อืม
มีแค่10เตียงนะที่เขาบอกนะคะ
อ่าฮะ ใช่
ค่ะ
ชื่นใจเนอะว่าบริษัทที่เราทำเนี่ยทำประโยชน์ให้กับ
ใช่ ใช่มูลนิธิวงเจริญศิลป์นะคะ ก็ได้บริจาคเนี่ยค่ะ
อ่า อืม
ในจำนวนเงิน 1,200,000 กว่าบาทนะคะท่านผู้ชม
อืม
ก็คือ ก็ตอบแทนสังคมอะนะ
อืมใช่
นั่นนะคะ ได้มาก็ตอบแทนไป
คืนสู่สังคม ใช่
นะคะท่านผู้ชม
แล้วที่นี่เน้นหนักไปทางเรื่องเด็กอ่อนด้วยไง
ใช่เด็กอ่อนใช่ใช่
เราก็ดีใจใช่ อ๋อโอเคแล้วจากนี้จะไปไหนต่อคะ
เดี๋ยวเราจะไปอีกหนึ่งโรงพยาบาลนะคะ
อืม
โรงพยาบาลนี้จะอยู่ในเมืองนะคะ
ได้ได้ อ่าโอเค
เข้าครับไม่ไกลครับ
ผมไม่ได้กลับ2 ปีแล้วก็แม่เพิ่งมาสัปดาห์ที่แล้วมาเยี่ยม
เดี๋ยวให้รถขึ้นมาดีกว่าครับ
เนี่ยธรรมชาติมากนะครับท่านผู้ชม นะครับ บ้านเราอุ่น
แม่เดี๋ยวมันมีทีมงาน
นะฮะ ชื่อก็เพราะ
ตัวแทนภาคประชาชนจะขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ นะขอขอบคุณมากเลย ขอบคุณคุณแม่นะครับ ค่ะ เนี่ยเขาจะอยู่ท้องถิ่นเขาจะรู้ฮะว่าได้ใช้ประโยชน์
มอบของกันเสร็จสรรพเรียบร้อยมีความสุขกับการเป็นผู้ให้เสมอนะครับของมูลนิธิวงเจริญศิลป์นะครับที่มีประจำในทุกๆปีครับ เสร็จจากนี้ไปหาของอร่อยๆทานกันต่อครับ
ตอนนี้เรามาอยู่ตรงร้านอาหารเคียงเลนะคะ
ค่ะ
ริมทะเลเลยค่ะ
อืม
แล้วก็ที่เราเห็นไกลๆนู่นเดี๋ยวให้ เราต่อ
มองดูฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นคือพม่านะคะพม่าใช่
พม่าใช่ไหม เออ
ฝั่งพม่า
เออป่าเดี๋ยวเราไป
นะคะที่เขาลงเรือไปเกาะสองไปอะไรอย่าง
อ๋อที่บอกว่าเกาะสวยๆเป็นรูปหัวใจไงน้ำเขียวๆอืม
มันมีหลายเกาะอ่ะ
อืมอืม
สองสามเกาะอยู่ตรงนั้นนะคะ
เออ ไป พาเขาไปร้านอาหารเขา
เดี๋ยวขอล้างมือก่อนค่ะเดี๋ยวจะทานข้าว
อ๋อเออโอเค
2ต่อมากันที่ร้านเคียงเลร้านอาหารวิวดีของจังหวัดระนองครับ
เกาะสนเกาะคู่อะไร
สีอะไรคะต่อต้อยสีอะไร
จะบอกว่ามีอยู่3เกาะ
อืม
เกาะสอง
อ่าซ้ายมือ เกาะนี้เกาะสอง
เกาะคู่รัก
เกาะคู่
เกาะสน
เกาะสนฝั่งริมสุดนู้นเลยอืม นะครับเดือนหน้าถึงจะเปิดเขาบอก
เป็นฝั่ง อ๋อ
นะครับที่มีคาสิโนด้วยไง
ใช่ใช่เกาะสองที่มีคาสิโน
ใช่ นะครับนี่เราก็อยู่ฝั่งไทยนะฮะ
ใช่ ตอนนี้น้ำลงนะคะ
อืม
เดี๋ยวเราค่อย
เห็ นปลาตีนไหม
แลก
ไหนอ่ะ
ไม่ได้หยาบคายนี่ไงปลาตีน
อ๋ออืม มุดดินอยู่นะใช่ไหม
ใช่
อืม ตาดีนะ
ถ้าของไกลจะเห็นแต่ของใกล้จะไม่เห็น
เออของใกล้จะเห็นท่านผู้ชมก็รู้แล้วนะคะว่าต่อต้อยอายุปานไหน สวยนะธรรมชาติดี
รายการ2ตวาไรตี้เทปแรกนะครับที่ระนองขอลาไปกับวิวดีๆของร้านเคียงเลนี้นะครับ แล้วพบกันในเทปหน้าสวัสดีครับ